สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่จิ๋มจะพาทุกคนนะคะมาปลูกพริกในกระถางแล้วก็บำรุงดูแลต้นพริกที่เราปลูกในกระถางยังไงนะคะ ให้ออกดอกผลดกดอกไม่ร่วง แล้วก็ผลไม่เน่าด้วยค่ะ การปลูกพริกในกระถางหรือว่าลงดินลงแปลงก็ตามนะคะทุกคน ถ้าจะให้ดีเนี่ยได้ผลผลิตเน้นๆเลยนะ คนที่ปลูกบริเวณที่มีแดดส่องถึงทั้งวันได้ยิ่งดีเลยค่ะทุกคน เขาจะต้นแข็งแรงสังเคราะห์แสงได้ดีนะ แล้วก็ไม่ค่อยเกิดโรคด้วยโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับเชื้อรานั่นเองนะคะ เชื้อราก็จะทำให้ใบหยิกใบงอ ใบจุดใบด่าง แล้วก็พริกผลเน่าค่ะ การที่พริกจะมีผลเน่าได้เนี่ยมันมีอยู่สองสาเหตุนะคะทุกคน มันจะหยิกหยิกงองอที่ว่าปลายมันจะม้วนๆนั่นคือเกิดจากเชื้อรานะคะ ที่เราเรียกว่าโรคกุ้งแห้งนั่นเองนะคะ อีกสาเหตุหนึ่งถ้าไม่มีแผลเป็นสีน้ำตาลเหมือนมีอะไรเจาะเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ เกิดจากแมลงวันทองพริกก็จะมีหนอนชอนเข้าไป ก็ทำให้พริกผลเน่าค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำฮอร์โมนบำรุงเร่งดอกเร่งผลพร้อมกับป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อราแล้วก็แมลงวันทองพริกพร้อมๆกันเลยนะคะ วิธีการดูแลต้นพริกให้เจริญเติบโตแตกกิ่งแตกก้านแตกใบดีๆนะคะ ทุกคนแม่จิ๋มก็จะทำวิธีนี้ หลังจากที่ปลูกไปแล้วนะคะ แม่จิ๋มจะใช้ปุ๋ยคอกมูลวัว หรือว่าปุ๋ยหมักนะคะ โรยรอบๆโคนต้น ถ้ากระถางเล็กๆแม่จิ๋มก็ใช้ประมาณสักช้อนถึงสองช้อนประมาณนี้นะคะ ถ้าต้นใหญ่หน่อยก็หนึ่งถึงสองกำมือไปเลยจ้า ในปุ๋ยคอกมูลวัวปุ๋ยหมักเนี่ยเขาก็จะมีทั้งไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุเหล็กสังกะสีโบรอนนะคะ ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชในช่วงแรกๆ ทำให้แตกยอด แตกใบดีมากๆเลยค่ะ ขยันใส่นิดนึงนะคะ ทุกคนอย่าให้ขาดนะ ว้าว ดูพริกแม่จิ๋มนะแตกยอดกิ่งก้านดีมาก ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว เราต้องรดน้ำตามทันทีนะคะ ให้น้ำเป็นตัวละลายปุ๋ยลงไปถึงรากเร็วๆ เขาก็จะได้รับสารอาหารได้อย่างทันท่วงที แล้วก็นำไปบำรุงราก บำรุงต้น บำรุงใบ บำรุงดอก บำรุงผลนั่นเองค่ะ ต้นแข็งแรงสวยงามมีกิ่งก้านเยอะแล้วเราก็มาทำฮอร์โมนสูตรพิเศษเร่งดอกเร่งผลกันเลยค่ะ แม่จิ๋มก็ใช้ไข่ไก่นะคะ สองฟองค่ะ ตอกใส่ภาชนะเลยค่ะทุกคน ตามด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ นมเปรี้ยว สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ หรือจะใช้ครึ่งขวดก็ได้นะคะ ตีให้แตกให้เข้ากันเลยละเอียดเลย แล้วก็น้ำตาลทราย เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายแดงก็ได้ สองช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วน